สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับ ระบบ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับ มาดูทิศทางการไหล ของน้ำนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเล็กก็จะไม่มีปั๊มน้ำนะครับ เพื่อปั๊มให้น้ำไหลวนนะครับ หรือ ไม่มี วาล์วน้ำเพื่อปิดเปิดให้น้ำไหลวนนะครับ ก็จะอาศัยหลักการธรรมชาติก็คือ น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ หรือ น้ำร้อนจะลอยตัวขึ้นด้านบนนะครับ ไปแทนที่ น้ำเย็น น้ำเย็นก็จะ มาแทนที่น้ำร้อนนะครับ หลักการทำงานก็คือตรงนี้นะครับก็เป็น ลูกสูบนะครับ ลูกสูบนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ที่ห้องเผาไหม้นะครับ ห้องเผาไหม้ก็จะเกิดการจุดระเบิดนะครับพอเกิดการจุดระเบิดก็จะเกิดความร้อนที่ ปลอกสูบนะครับ แล้วก็เกิดความร้อนที่ฝาสูบนะครับ พอน้ำ ระบายความร้อนที่ปลอกสูบและฝาสูบเนี่ยเกิดความร้อนนะครับ น้ำร้อนก็จะลอยตัวขึ้นด้านบนนะครับ พอลอยตัวขึ้นด้านบนปุ๊บ นะครับ ก็จะมาแทนที่น้ำเย็นในรังผึ้งนี้นะครับ น้ำที่ถูกระบายความร้อนนะครับ ก็จะเกิดการเย็นตัวแล้วนะครับ ก็จะไหลลงมาแทนที่ นะครับ น้ำเย็นนะครับ ก็จะไหลมาแทนที่น้ำร้อนด้านล่างนะครับ ก็จะอาศัยหลักการหมุนเวียน น้ำร้อนลอยตัวไปแทนน้ำเย็น น้ำเย็นก็จะ วนกลับมาแทนที่น้ำร้อนนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิน้ำจะร้อนในหม้อน้ำเนี่ยอยู่ที่ 85-90 องศาเนี่ยนะครับ ก็จะมีแรงดันนะครับ ถ้าแรงดันในหม้อน้ำเกิน ที่ฝาหม้อน้ำกำหนดนะครับ ฝาหม้อน้ำ ก็จะกำหนดอยู่ที่ 0.9 นะครับ หรือ 1.1 กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ถ้า ฝาหม้อน้ำ รับแรงดันเกินนี้นะครับ ฝาหม้อน้ำก็จะเปิดนะครับ เปิดให้น้ำเดนทิ้งนะครับ เปิดให้น้ำเดนทิ้งออกไปเลยนะครับ ถ้าฝาหม้อน้ำชำรุดนะครับ น้ำที่มีแรงดันในหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำก็จะปล่อยน้ำเดนทิ้งก่อนถึงค่าแรงดันของฝาหม้อน้ำ เนื่องจากถ้าฝาหม้อน้ำชำรุดนะครับ น้ำก็จะแห้งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คฝาหม้อน้ำของเราว่าชำรุดหรือไม่นะครับ ส่วนการระบาย ความร้อนนะครับ ก็จะระบายด้วยพัดลมนะครับ ใบพัดลมนะครับ น้ำก็จะมาวนในรังผึ้งนะครับ ก็จะอาศัยใบพัดลมนะครับ ระบายอากาศ เพื่อให้น้ำในรังผึ้งเย็นตัวนะครับ พัดลมก็จะ อาศัยสายพานนะครับ ที่ขับมาจากพูเล่นะครับ เพื่อมา พาใบพัดหมุนระบายความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คดูนะครับ สายพานว่าหย่อนหรือไม่นะครับ ความหย่อนของสายพานก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 มิลลิเมตรนะครับ หรือถ้าสายพานขาดนะครับ ก็ใบพัดลมนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ให้ ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็บำรุงรักษานะครับ เครื่องยนต์ของเราด้วยนะครับ ก็นี่คือหลักการทำงานนะครับของระบบระบายความร้อนนะครับ น้ำร้อน จะลอยตัวนะครับ แทนที่น้ำเย็นน้ำเย็นก็จะวนลงมาแทนที่น้ำร้อนนะครับ หลักการธรรมชาตินะครับ ของระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ